สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มา ด่วน <laughs> ด่วนของอาจารย์แม่ก็ไม่ค่อยด่วนแหละค่ะ สวัสดีค่ะนำสู่เข้าสู่ช่องนะคะ อาจารย์แม่ศิริ Jo2 นะคะ เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องอาจารย์แม่ ดูคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แต่เป็นสิ่งที่ดีใจดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคือน้องนะคะ เพลงของน้องนะคะอุ๋งอิ๋งสาวส่ำน้อยคอยฮักนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะ ชั่วโมงกว่าๆแล้วล่ะ พอดีอาจารย์แม่ก็ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เล่านะคะ ก็คือพุ่งทะยานสู่ 5 ล้านวิวไปแล้วนะคะ หลังบ้าน เพราะว่าหน้าปกก็เปลี่ยนแล้ว พี่อุ้มอิมก็มาเล่าแล้วนะคะ แต่เราก็เล่าคนละมุมกันนะคะ ก็ดีใจ เพราะว่าน้องเคยพูดไว้นะคะว่าขอ 5 ล้านได้ไหม ก่อนปีใหม่ ถูกไหมคะ มันก็ได้ มาเห็นเนี่ยจริงๆ แล้วก็เนาะ พวกเราก็จะต้องดีใจ เพราะว่าคือพลังของพ่อฮักแม่ฮักนี่แหละ ช่วยกันหนุน ช่วยกันฟังนะคะ ช่วยกันดันเพลงนี้ให้ไปสู่สิ่งที่น้องบอกไว้นะคะ แต่อาจารย์แม่ว่ามันไม่เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีเพลงเนี้ย เราเล่นกันจนแบบว่ามีอินฟูหลายๆคนนะคะ คนดังทั้งหลายที่เรารู้จักนะคะ ไม่ว่าเป็นพี่พิมรี่พายนะคะ พี่ลำไย นะคะ แล้วก็มีหลายๆคนเลยนะคะ พี่ยิ่งยงนะคะ พี่นุ้ยสุจิตราถูกไหมคะ หลายคนมากเลยเอาไปเล่น พอเล่นแล้วมันก็ดังดังดังไปเรื่อยๆ คนก็มาเปิดแผ่นนะคะ เพื่อเล่นตอนนี้คนเล่นเยอะๆ อาจารย์แม่ยังเข้าไปเล่นเลยนะคะ เพราะว่า ไม่อยากตกกระแสนะคะ แผ่นเสียงของน้องก็ไพเราะเนาะ เพลงก็ไพเราะเพราะพริ้ง เราก็นะคะ ไปเล่นกัน ใครยังไม่ไปเล่นไปเล่นนะคะ ก็จะทำให้เราทันกระแสเนาะ ทำให้แบบว่าเนี่ยพอแผ่นเสียงไปเล่นคนก็ติดตามนะคะ มันมีหลายกลุ่มด้วยถูกไหมคะ แล้วก็นักร้องรถแห่หรือบรรดาหมู่หมอลำหมู่ถูกไหมคะ เอาไปร้องตั้งหลายคนหมอลำซิ่งอะไรอย่างเงี้ย ตามเวทีต่างๆระบาดไปทั่วเลยนะคะ คิดว่าช่วงปีใหม่นี่แหละอีก6วันยังไม่ถึงดี มันน่าจะวิ่งไปอีกนะคะ เพราะแม่ FC ก็นะคะ ฟังอาจารย์แม่ก็ฟังทุกวันเนาะ หลายๆคนก็ฟัง ตอนเนี้ยแต่ละวันวิ่งเป็นแสนวิวนะคะ อาจารย์แม่สังเกตดูว่ามันมาวิ่งเอาปลายอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะคะ 2อาทิตย์มาเนี่ย วิ่งแสนแสนแสนนะคะ พรวดเลยเข้าสู่ 5 ล้านนะวันเนี้ยนะคะ เมื่อเช้ายังแบบไอ้นี่อยู่เลยนะคะ 4 4 ล้าน 9นิดๆเลยเนี่ยพออันนี้แล้วแล้วยังไม่หมดคืนนะคะแล้วก็หลังบ้านไปรออยู่แล้วคิดดูสิกว่าจะถึงปีใหม่อาจารย์แม่ว่ามันไม่ใกล้6ล้านแล้วเหรอนะคะหรือมันจะอาจ6ล้านเลยไปก็ได้อีลาต้องหน้าแบบหน้าบานแน่ๆเลยเพลงนางถูกไหมคะแล้วมันก็จะมีผลนะคะพ่อแม่ FC ทุกคนเนื่องจากว่าตอนนี้มันมีข่าวได้กระทบกระแทกมาบอกว่าน้อง <laughs> มีบางคนวิจารณ์บอกน้องร้องเพลงไม่เพราะนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมคะแต่เนี้ยวิวอะสาวน้อยอะไปทุกวันเลยนะคะมันค้านกระแสไงบางคนก็อยากจะพูดเพื่อให้กระแสมันไม่ค่อยดีนะคะแต่ มันไม่ฟังหรอกค่ะวิวมันไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าคนรู้จักทั่วโลกเลยสาวส่ำน้อยคอยฮักนะคะปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วปังไปทั่วนะคะยังกระจุดพลุเลยนะคะกระจายไปทั่วเนาะแล้วก็ทำให้แบบว่า คมชัดลึกเนี่ยเขาก็ ที่จะจัดขึ้นมาคนที่ฟังเพลงอีล่าเยอะมากขึ้นนะคะมันก็มีผลแหละนะคะเพราะเป็นคนที่ติดกระแสไงขวัญใจมหาชนที่เราคาดหวังอันนี้ไว้อะนะคะช่วงนี้ไม่มีใครปล่อยเพลงมีน้องนี่แหละที่แบบ เป็นหมอลำเป็นเพลงประเภทหมอลำแล้วไปปังสุดเลยนะคะอันนี้แหละเชื่อว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะเป็นประโยชน์หลายหลายขั้นตอนเลยนะคะใครไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งนะนาทีเนี้ยไม่รู้สาวส่ำน้อยคอยฮักเนี่ยหลุดเทรนนะคะหลุดเทรนเนาะมันจะมาวิจารณ์อะไรก็แล้วแต่ปัง ปังไปทั่วแล้วเนาะมีผลเลยนะคะการวิ่งของวิววิ่งแบบต่อเนื่องมากนะคะคิดว่าเดี๋ยวถึงสิ้นปีเนี่ยอาจารย์แม่คาดว่า6ล้านไปนะคะ6ล้านไปแล้วทุกๆคนเนี่ยอย่างพี่อิมก็ทำข่าว ใครๆก็ทำข่าวอาจารย์แม่ก็ทำข่าวแบบเนี้ยพวกเราก็เข้าไปฟังกันอยู่แล้วถูกไหมคะมีความสุขนะคะเห็นวิวน้องไปได้แบบโอ้โหขนาดนี้นะคะ อะไรจะขนาดนี้ทีมอินฟูทั้งหลายเดี๋ยวก็กลับมา แล้วในช่วงปีใหม่คิดว่าการเปิดเพลงน้องเล่นเพลงน้องเนี่ยนะมันจะทำให้ หลายๆคน กลับเข้ามาเอาเพลงน้องไปเต้นเอาเพลงน้องไปฟ้อนเอาเพลงน้องไปเปิดในช่วงงานรื่นเริงสังสรรค์ปีใหม่มันก็จะทำให้เพลงเนี่ยแพร่หลายเข้าไปอีกนะคะโอ้ย ตอนนี้เลยแบบว่าเป็นเพลงที่ติดกระแสเลยดังข้ามปีแน่นอนนะคะดังไปข้ามปีเลยเพราะว่าคนที่แบบว่าเขาเปิดแล้วติดหูกันเยอะแยะอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเปิดซ้ำเพื่อรื่นเริงถูกไหมคะแล้ววงดนตรีต่างๆช่วงนี้คือไปเล่นมากมายหลายศิลปินนะคะถ้าไม่เอาของน้องหญิงไปเล่นที่หน้าห้างนะคะ เชย เพราะว่าพอเปิดเพลงอันนี้ไปคนติดหูรู้จักแล้วก็ฟ้อนกันสนุกสนานมากๆ ตามที่เห็นถูกไหมคะเนาะเราก็แบบว่าดีใจกับน้องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคือวันที่ 31 ถูกไหมคะที่มีงานที่บ้านนะคะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ น้องก็เปิดนะคะ เอาวงไปแสดงเนาะแล้วก็วันที่1ก็มีรถแห่เมสอง เป็นวันที่ เขาดาวนะคะ ด้วยความยินดีจะกี่ล้านวิวก็แล้วแต่ตอนนี้เรารู้แล้ว5 ล้านตามที่น้องขอได้อยู่แล้ว แต่เมื่อวันนั้นมาถึงมันจะกี่ล้านวิวเป็น6กว่า หรือไม่ถึง6แต่ว่าเป้าหมายเราอยู่ที่5 ล้านที่เราทำไว้ให้น้อง มันก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็บ้านใหม่น้องสวยงามมากนะคะ ถ้าสมมติว่าใครว่างนะคะ ก็ไปเจอกันนะคะที่ งานขึ้นบ้านใหม่ของน้องอิงนะคะ ก็ไปเจอกันได้ทุกๆคนพ่อแม่ FC ที่รักน้องนะคะ ไปฉลองพลุ นะคะ คนกลัวพลุคือน้องอิง แต่ว่าก็มีพลุที่พ่อนนท์ก็จะไปฉลองนะคะ หลายๆคนก็แบบว่าคือเฝ้ารอวันที่เห็นน้องอุ๋งอิงสำเร็จถูกไหมคะ วันนี้มีของมาตั้งให้เห็นชัดเจน เช่น ศาลพระภูมินะคะการเตรียมการมีเต็นท์มีอะไรพวกเราก็ยินดีกับน้องไปด้วย ดีใจกับน้องไปด้วยทุกๆเรื่องนะคะบางเรื่องอาจจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาข้ามผ่านนะคะ ทุกคนข้ามผ่าน เหลือแต่สิ่งดีๆไว้ให้น้องนะคะ เรารักน้องเราก็ คิดถึงแต่สิ่งดีๆที่น้องได้รับถูกไหมคะ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่นะคะ แทนพ่อโจไม่รู้วันนี้พ่อโจยังจะลาอีกไหมเนาะธุระยังไม่เสร็จนะคะต้องนู่นนี่อุ๋งอิงก็เป็นคนที่มาดูแลวงแทนนะคะ ทุกคนก็เข้าไปเชียร์นะคะ ก็วันนี้ดีใจก็มาคุยกันถึงเราจะทำให้ไปได้เกิน 5 ล้านวิว หรือ 6 ล้านวิว 5 ล้านได้อยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ วันนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ